โอเค <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมก็คลิปในวันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ผมเนี่ย เจอคนประเภทแบบ <sighs> เฮ้ย มาครบทุกส่วนเลยครับ เร็วถึกแรง แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเรามาแล้วก็มีอันหนึ่งที่ผมจะบอกทุกท่านผู้ชมนะครับ ก็คือคลิปในวันนี้จะพูดถึงท่านผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหม ถ้าเราไม่ยอมรับความเสี่ยงเราก็ไม่รู้ผล <laughs> ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงนี่แหละ ที่แบบผมเนี่ยไปเจอแบบคนเวสแก้วเดียวกันใช่ไหมแต่แม่ไอหมอนี่แหละ โคตรของโคตร เร็ว แรงถึก แต่โชคดีที่ผมยอมรับความเสี่ยงนั้น และไม่ใช่แค่คนธรรมดาด้วยนะครับท่านผู้ชม แม่งเป็นคนได้เหรียญอีกด้วยซ้ำ2เหรียญด้วย คือ what ไอหมอนี่เหรียญแข่งขันกับเหรียญ AI ทองสุดยอดมากจริงๆ โอเค เพื่อโอเคก่อนที่ผมจะเริ่มการต่อสู้นะ มีคนถามบอกผมว่ามีการอัปเดตครั้งใหม่ก็คือ ไม่ท่านผู้ชมคงจะอัพแล้วล่ะเกม Art of War นี่ไงครับ นี่อาจจะเป็น boost พวกอันนี้ก็มีการบอกจำนวนทักษะด้วยสามารถไปแปลงแต่อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะถามต้องมีคนถามแน่นอนว่าทำไมมันแปลงไม่ได้เห็นไหมทำไมแปลงไม่ได้ คือถ้าเราจะแปลงนะท่านผู้ชม เราจะต้องอัพทักษะเหล่านี้ ให้เต็มก่อน อย่างเช่น ถ้าอยากจะแปลงอันนี้ต้องอัพให้เต็ม10ก่อนถึงจะแปลงได้ คือใครเป็นสายเติมคงไม่มีปัญหาแต่สายฟรีเนี่ยคงจะมีปัญหากันบ่อยสำหรับการทักษะศัตรูบางคนเนี่ยทักษะเยอะอะไรวันนี้ ก็แนะนำครับ ทักษะเยอะก็จริงแต่ให้ดูที่การอัพด้วยทักษะเยอะการอัพน้อยแล้วก็มีสิทธิชนะด้วยล่ะ อีกอย่างทักษะอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณมีนี้เยอะใช่ไหมคุณสามารถไปแปลงเป็น10กว่าทักษะที่ผมยกตัวอย่างให้เลย ไอ้ดีวะ แปลง5อันได้1ชิ้น โอเค ได้มา1ชิ้นก็ยังดีนะ <laughs> โอเค นี่ก็เป็นการอัปเดตครั้งหนึ่งที่ผมจะบอก และการอัปเดตครั้งต่อไปจะมีลีกใหม่คำว่าลีกก็เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ลีกก็คือแต่ก่อนอันนี้ผมเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะยังไม่อัปเดตนะลีกในต่อไปที่นี้ก็คืออันนี้เรียกว่าปรามาพันธมิตรใช่ไหมอีกอย่างมันจะมี อัปเดตเข้ามาก็คือจะมีเวล19ถึงเวล21นะคือจะมีลีกอันนี้ใหม่จะมีลีกอันนี้ใหม่แต่ยังไม่มอนะก็ หน้าตานะ น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆนี้ก็แค่มันจะมีทองรอบด้วยนะจะมีทองผสมผสานมาด้วยตรงรอบข้างนะให้มันดูเฟี้ยวฟ้าวขึ้นเฮ้ยเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ โอเค นี่จะเป็นการอัปเดตแล้วก็การอัปเดตครั้งต่อไปอีกก็คือจะเพิ่มจำนวนอัตราเงิน เพิ่มจำนวนเงินใน PVP แล้วก็ในสงครามด้วย โอเคสงสัยก่อนที่ผมจะเริ่มคลิปนะ ผมก็ต้องอธิบายการอัปเดตครั้งต่อไปด้วยล่ะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ มารับชมกันต่อสู้ <coughs> กันเลยนะครับ โอเค และคุณภาพนะครับ ผมเนี่ยไปปรับมันเยอะกว่านี้นิดนึง ไม่เยอะเยอะมากก็บ้าแล้วล่ะ ก็ ผมปรับเยอะอีกละ แต่ไม่รู้เกมมันจะแหลกไหมนะ แหลกเนี่ย มีครั้งหนึ่งนะที่ผมปรับสูงเกินไปจนจะอัดเนี่ย จนมัน อัดไม่ได้เป็นวันนะนั่นแหละปัญหาของผม ปัญหาชั้นสูงด้วยล่ะ อ้าวมาโอเค ตกใจหมด นึกว่าจะอัดไม่ได้ ผมเนี่ยตกใจ โอเค แล้วก็ map ในการต่อสู้นี้ก็คือน้ำแข็ง ซึ่ง map นี้ถูกเปลี่ยนใหม่คือบางที บางไม่หรอก เปลี่ยนใหม่น่าจะเจอทางน้ำเจอทางน้ำบ้าง ไม่เจอทางน้ำบ้างนี่แหละ โอเค คุณภาพเห็นสังเกตได้เลยทำไมคุณภาพเหมือนสูงเกินไป โอเค ผมจะรีนะครับ ซึ่งมือการสายกันอาจจะหลุดไหมเนี่ย และอย่างพวกคุณภาพ FPS กับคุณภาพแฮลอะไรก็ไม่รู้ ผมปรับ auto หมดนะ มันจะได้เคลื่อนไหวตามคุณภาพผมอย่างเช่น อันนี้มันลื่นแต่เสือกการอัดเสร็จมันจะไม่ลื่น อย่างนั้นแหละ แต่นี่จะ auto คือตามที่ผมอัดตรงนี้ โอเคศัตรูก็ทหารราบ โอ้โหนี่ทหารราบเงื้อจัดไปสหาย คลิปในวันนี้ก็เกี่ยวกับความเสี่ยงคือการต่อสู้ แต่การต่อสู้ในบางคนเนี่ยจะต้องยอมเสี่ยงเพื่อชัยชนะ ถ้าเราไม่ยอมอย่างเช่นนะเห็นศัตรูเนี่ยไม่บังเกอร์ แต่มันขึ้นชั้น3ก่อนเรา และเราเนี่ยมีทหารเยอะมีพวกการอาทหารมีเจียอะไรแบบนี้ เราจะคุณเนี่ย จะยอมเสี่ยงบุก หรือคุณจะยอมเสี่ยงอัพฐานต่อ เพราะความเสี่ยงบางครั้งมันต้องยอมรับเพื่อชัยชนะนะครับท่านผู้ชม และยังนะอัพด้วยล่ะ ถ้าไม่อัพทับน้อยนี่อย่าหวังที่จะชนะ ขอไปเมื่อกี้เลยล่ะ โอเค ผมรอขึ้นชั้น3ต่อ แต่ว่าจำนวนทรัพยากรผมไม่พอนะเลยต้องรอไปก่อนนะ โอเค โอเค หลังจากนั้นนะอาวุธของหลักของผมก็คือรถต่อต้านอากาศยานกับ Jungle Rush ซึ่งเทคนิคนี้ใช้ได้ต่อเมื่อความเร็วการผลิตของคุณเนี่ยมันพอที่จะผลิตเร็วนะ ถ้ามันช้าเนี่ยอย่าหวังที่จะ rush ได้ อีกอย่าง map นี้ศัตรูสอดแนมได้ทั้ง โอ้โหสี่ทางก็ว่าได้หอในตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็ ครึ่งครึ่งกึ่งกึ่งกลางกลางนะครับท่านผู้ชม กึ่งกลางนะ <laughs> พอไม่อยากเสียทรัพยากรไงล่ะ อัพช้าอีกโอ้ตาย โอเค สายที่ผมเอาต่อต้านทยานมาก็คือกลัวศัตรูนะครับ กลัวศัตรูเนี่ยมันจะเอาเครื่องบิน โอเค ตอนในวิธีศัตรูมันกลางเอาอากาศยาน ซึ่งผมทำนายถูกว่ามันต้องเอาเครื่องบินแน่นอน แต่ที่ผมไม่คาดฝันก็คือมันเอาไต้ฝุ่น ลงผาจู่โจมชั้น2อยู่ปลอดภัย สนามบินมาแล้วโอเค อ๋อชั้น1อยู่เลยโอเค แต่ที่คือมันต้องเอาเครื่องบินแน่นอนท่านผู้ชม เราไม่รู้ โอเคหลังจากนั้นผมยอมที่จะย้ายกำลังไปบุกมัน โอเคศัตรูมันก็ตามที่ผมบอกสอดแนมได้ถึงสี่ทาง ตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองตรงนี้สามแล้วก็ตรงนี้สี่สี่พอดี ตอนนี้ถามผมเป็นที่เรียบร้อย มันเห็นว่าผมเนี่ย เห็นว่าผมมี ศัตรูคิดว่าผมจะเป็นสายตั้งรับ เห็นว่าผมผลิตหน่วยไม่เห็นคือว่าศัตรูยังไม่เห็นหน่วยผมที่กำลังจะย้ายไป นี่แหละ คือสิ่งที่ดี คือถ้าศัตรูเนี่ยท่านผู้ชมไม่เห็นหน่วยเรากำลังจะย้ายนะ คืออันนั้นแหละคือโอกาสของเราเนี่ย ที่จะจู่โจมมันได้กระทันหัน แต่อย่าลืมนะครับ อย่าส่งไปมั่ว อย่าส่งไปทีละหน่วยทีละหน่วย ส่งเป็นกองเป็นกองพันไปเลยแนะนำบูททองด้วยล่ะ เพื่อเพิ่มระยะการมองเห็น ศัตรูเห็นหน่วยผมมาที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมยอมที่จะบุกมันนะท่านผู้ชม ถ้าเราไม่บุกมันเราก็ไม่รู้ผลลัพธ์ ผมบุกอากาศยานเลยเพราะกรมเรา G6 มา โอเค การบุกทะลวงได้เริ่มต้นขึ้น และแม่งอาคาร สังเกตได้เลยครับศัตรูเนี่ย มันมีนี่ไง อีกอย่างครับ ไม่ใช่บุกอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม ใช้หลักการสังเกตด้วยล่ะสู้มันมาแล้วล่ะเลยเจิดก็มาด้วย สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆ บุตรทองทั่วไป ดูสิครับซูดแค่ประมาณ2คันก็กองทัพผมอยู่ มันกำลังผลิตด้วยมันชั้น4แล้วด้วย สุดยอด สุดยอดจริง ๆ อีกแล้วท่านผู้ชมครับเราควรใช้หลักการสังเกตด้วยล่ะ หลักการสังเกตคืออะไรรู้ไหม ถ้าเห็นศัตรูเนี่ยมีโรงงานไฟฟ้าเยอะขนาดนี้กองกันนะ และตรงนี้ไม่มีใช่ไหมอะ ทำไมแล้วมาจัดการโรงงานไฟฟ้าเลยล่ะ นั่นไง G6 มาอีกแล้ว โอ้โห ความถึกของซูดถึกมาก G6 ก็ยิงแทบจะไม่เข้า โอ้ตายไม่ก็จริงๆ นี่ไงครับ นี่คือความเสี่ยงของเรา ถ้าเราไม่ยอมรับความเสี่ยงเราก็ไม่รู้ผลลัพธ์ เรียบร้อยกองทัพผมแตก แต่ที่แน่ๆคือว่าผมเองไปที่โรงผลิตซูทมัน และมันกำลังอัพเอารถสร้างเกาะด้วย สุดยอด หลังจากนั้นนะ ผมจะคิดว่าผมจะยอมง่ายเหรอ ผมก็บุกไปต่อๆเลย แต่ จังหวะนี้ศัตรูเนี่ยซูดไม่มีแต่มันมีแต่ G6 ใช่ไหมอ่ะ คือกองทัพมันมีแค่เครื่องบินอย่างเดียวนะ โอ้ my god อันนี้แหละคือผมต้องยอมรับความเสี่ยงของผมทันทีคือต้องบุกเรื่อยๆนะอย่าให้โอกาสมันสร้างกลับคืนมานะ ถ้าเราให้โอกาสมันนะ ถ้าเกิดเราไม่บุกมันนะมัวแต่รวมกำลังพลนะ มันก็จะสร้าง อาคารกลับคืนมา และศัตรูเนี่ย มันใช้ boost ผลิต boost ก่อสร้างกลับคืนมา เพื่อที่จะสร้างโรงงานไฟฟ้ากลับคืนนะ อีกอย่างและอีกอย่างศัตรูมันเน้นอะไรนั่นน่ะทอเลนรถยิงจรวด นี่ไงชั้น4และการอัพลงผาจู่โจมด้วยฉลาดไอหมอนี่ และสิ่งที่ผมจะเน้นก็คือเน้งแต่ โอเคนี้ผมเน้งอาคารมันนะโอเคทอเลนออกมาแล้วล่ะแต่ไม่ต้องห่วงทอเลนแพ้ jungle อยู่แล้วล่ะ ตั้งเนี่ยเกาะรถอ้าวโอ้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 อุ้ยเกือบไป jungle ผมบุกต่อ jungle ผมบุกต่อ jungle หรือจากกัวนี่แหละขี้เกียจพูด คือเป็น G6 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ผม boost ทองอากาศยานตลอดเวลา โอ้ my god แรงเนี่ยนั่น เรียบร้อย เห็นว่าศัตรูกำลังเอาลงผาจู่โจม2โรงคิดว่าผมบุกมันไม่ได้ อย่าไว้ใจครับอีกอย่างนี่ไงครับถ้าเห็นอาคารไฟฟ้าเหลือสังเกตเราควรอันนี้แหละที่เราต้องใช้หลักการสังเกตนะครับท่านผู้ชม สังเกตจำนวนอาคารและสังเกตจำนวนโรงงานไฟฟ้าถ้าเห็นโรงงานไฟฟ้าของมันเนี่ยน้อยกว่าแบบน้อยน้อยน้อยมากๆนะอาคารมันเยอะอันนั้นแหละท่านผู้ชมเน่งแต่โรงงานไฟฟ้ามันเลยนี่ผลลัพธ์เลยครับคือไฟฟ้าขาดแคลนนี่ไงมันผลิตเครื่องบินไม่ได้และเป็นไงล่ะ ขาดแคลนหมดสิท่าฮ่าฮ่า โอ้ my god ฐาน RPG งั้นเลือกจัดไปสหาย นี่สินะถ้าเราไม่ยอมรับความเสี่ยงนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ผลลัพธ์นั้น ปืนกลเอฟเฟี้ยวฟ้าวยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียว แล้วก็ส่งผมก็ส่งกำลังต่อกำลังของผมมาเรื่อยๆนะครับคืออย่าให้โอกาสศัตรูนะครับบุกเลยบุกทะลวงมันเลย อีกอย่างนะและไอ้ที่สิ่งสำคัญก่อสร้างของมันก็คือ ศูนย์ลง ศูนย์บัญชาการ ชั้น4แล้วด้วยนี่คือว่า อย่างเช่นนะ เห็นว่าศัตรูมันชั้น3อยู่เลยมันไม่น่าขึ้นชั้น4เร็วขนาดนั้นหรอกอย่าไปเชื่อนะท่านผู้ชมคือเห็นโอกาสแล้วบุกเลยคือความเสี่ยงบางครั้งเราต้องยอมรับความเสี่ยงที่จะชัยชนะแต่ถ้าเกิดถ้าเราไม่ยอมรับความเสี่ยงเราก็ไม่รู้ผลลัพธ์ ซูดมันมาแล้วล่ะ1คัน จากนั้นผมก็ส่งบุกเรื่อยๆนั่นแหละเจ้ามันก็ล่วงไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะ เฮ้ยซูดยังสร้างกลับมาได้เหรอ โอ้พระเจ้าจริงๆเนี่ยอากาศยานมัน แตกไปซะสหายข้า ซูดมาแล้ว2โลง2คันไม่ใช่2เรียกซูดเป็นโรงเลยทีเดียวไม่แปลกหรอกที่เรียกว่าเป็นโรงเพราะแม่งโคตรถึกเข้าเท่าอาคารเลยนะ ใช้หลักการลุมนะครับ jungle ใช้หลักการลุมยิงถ้าเราไม่ใช้หลักการลุมยิง jungle ก็แพ้ซูดไป จากว่านี่แหละ jungle เรียกว่า jungle ดีกว่ามันชื่อมันเฟี้ยวมันเท่ดี เนี่ยครับวิธีปราบซูดคือให้เอา jungle เราเนี่ยเรียงเป็นแบบนี้แหละถึงจะชัยชนะจะมาถึงจะใช้รับชัยชนะนั่นแหละโอเค jungle สู้ซูดนะ jungle เรียงเป็นกองไม่ใช่เป็นกองใหญ่ๆนะเรียงแถวกันนะเรียงกันเป็นวงครึ่งวงกลมอะไรแบบนี้ถึงจะ สู้ซูดได้ถ้าเกิดเราเป็นกองนะอย่าหวังที่จะสู้ซูดเพราะ เจอรัศมีระเบิดด้วยอันตรายเลยรัศมีระเบิดซูดแรงมาก พร้อมกับจรวดมันอย่าหาจรวดของมันไม่มีรัศมีระเบิดนะมันมีนะครับรัศมีระเบิดของซูดเนี่ย จรวดของมันก็มีนะ OP เกิน ก็ GG สำหรับหมอนี่ครับนี่ก็เป็นคลิปหนึ่งเคล็ดลับในการชนะสงครามนะครับแล้วก็ต้นคลิปก็อธิบายไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการอัปเกรดครั้งใหม่ที่เพิ่มจำนวนเงินใน PVP แล้วก็ เรื่องเหรียญดาวใหม่ๆนะ ในอนาคตนะครับซึ่งใครอยากรู้ข่าวสารก็อย่าลืมไปติดตามที่ข่าวสาร Art of War Facebook นะครับ เอาละก็ผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี่แหละถ้าผมไม่ลืมนะ <laughs> ผมไม่เป็นคนลืมบ่อย โอเคสัญญาณของผมก็คงจะเป็นอะไรนะ ลักษณะของผมนี่แหละสร้างถึงไม่ต้องห่วง ก็รีได้เลยครับท่านผู้ชม โอ้สวยงดงามน่าดู แต่ไม่ได้สัญญาณของผมคืออะไร ก็น่าจะเป็นอ๋อเรือดำน้ำนี่เอง What the heck แล้วตัดสัญญาณกดดัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอูเรือมันขยับด้วยเหรอ โอ้เท่อยู่นั่นน่ะ โอเคเดี๋ยวที่เรือดำน้ำผมเนี่ย ก็ทำสัญญานะครับทำสัญญาสร้างเรือดำน้ำนี่แหละ โอ้โอเคจัดไป กี่ลำวะ อ๋อชัยชนะมาถึงน่าจะลำเดียวเนี่ยแหละโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็คงไว้แค่นี้แหละท่านผู้ชม สำหรับอย่าลืมสำหรับด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เจอกัน เย้ แล้วก็ติดตามอัปเดตครั้งต่อไปของเกมด้วยล่ะ ผมลืมทิ้ง <laughs> ผมลืมบอก โอเค มันก็ไว้เจอกันนะครับ เจอกัน เย้